เรื่องต้องจัดการกับละครดงดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้ค่ะ
ค่ะ
มี plan รับมือยังไงบ้างครับพี่ฉอด
ก็คงทราบกันอะนะคะว่าดงดอกไม้ก็จะมีน้องพิงกี้เป็นหนึ่งในดารานำแสดงด้วย
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วก็พอมาถึงตอนนี้ก็ คือดงดอกไม้เป็นละครที่เราถ่ายกันมาเป็นปีแล้วเนาะมาหยุดโค
ครับ
ครับ
วิดด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็ทำงานกันมาประมาณสักน่าจะถ่ายไปประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้แล้ว
ตอนนี้ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ครับ
ค่ะ ก็เหลือแต่ช่วงตอนท้ายๆ
อืม
ค่ะ
คือก็โชคดีที่ถ่ายไล่ๆมาค่ะ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็รอดูสถานการณ์อยู่อะนะคะถ้าหากว่าจำเป็นจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็เราก็ดูเรื่องของทางบทที่จะแก้ไขปรับบทหรือว่าปรับในเรื่องของ
อืม
production ไปบ้าง แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือต้องไม่ให้เสียอรรถรสของคนดูยังต้องสนุกแล้วก็เข้มข้นเหมือนเดิม
อืม
ซึ่งจริงๆยังมีคิวของพิงกี้อยู่ใช่ไหมคะ
ยังมีค่ะยังมีค่ะ
อืม เหลือจำนวนเยอะขนาดไหนครับพี่ฉอดที่ต้อง
คือจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของการถ่ายทำก็คือถ่ายค่อนข้างที่ผ่านมาคือถ่ายตามลำดับขั้นตอนเรียงตอนอยู่ครับเพราะฉะนั้นใน
ครับ
sequence ใน part ที่พิงกี้ มีบทของพิงกี้เนี่ยมันก็ถูกถ่ายไปเยอะแล้วครับมันอาจจะมีบ้างที่แบบหลงอยู่บ้างแต่ว่าพี่ฉอดได้ไล่ดูบททั้งหมดแล้วเราคิดว่า
อืม
ปัญหาตรงนั้นเนี่ยมันสามารถเตรียมแผน B ไว้สำหรับแก้ไขปัญหาแล้ว
อืม
ส่วนในโค้งสุดท้ายนั้นนะฮะเผอิญว่าการถ่ายทำตรงนี้มันก็เดินทางมาถึงตรงจุดเปลี่ยนของตัวละครตัวนี้เหมือนกันซึ่งมันก็สามารถยุติได้
อืม อืม
จริงๆตอนนี้ยังติดต่อทางพิงกี้หรือคนรอบข้าง
ครับ ก็จริงๆแล้วก็จะมีทางผู้จัดการนะครับ
ค่ะ
ฮะที่ว่าต้องประสานงานกับทางทีมงานของพี่กับทางกองถ่ายเพราะว่า มันต้องมีการอัปเดตกันนะเนาะในแง่ของเพราะว่ายังมีคิวถ่ายทำกันอยู่ครับ
จริงๆก่อนหน้านี้มันมีสัญญาณมาก่อนไหมคะพี่ฉอดคะว่ามันจะเกิดอะไรแบบ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย เพราะว่า
พี่ก็ทราบข่าวพร้อมทุกคน
พี่ใช่พี่ก็อ่านข่าวจากที่น้องๆที่
จ้ะ
แต่ตัวพี่ฉอด
ทำข่าวแหละค่ะ
เออ
เองจะไม่หยุดหรือจะตัดออกไปเลยไหมครับมีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นไหมครับ
มันมีโอกาสที่จะตัดทิ้งไปเลยไหมคะหรือว่า
ตัดทิ้งหมายถึงยังไงนะคะ
ที่ถ่ายมาในตัวของพิง
เปลี่ยน ปรับเปลี่ยน
อ๋อไม่ได้
กี้อะไร
ไม่
แล้วค่ะ
ค่ะเออ
ได้แล้วครับ
เพราะว่าละครจะจบอยู่แล้วถ่ายมาจนจะจบอยู่แล้วค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องของการเปลี่ยนตัวหมายความนั่นหมายความว่าเริ่มต้นใหม่เลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันถ่ายมาจนใกล้จะจบแล้ว แล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญก็คืออีก2 เดือนมีเวลาที่จะต้อง on air ต้องออกอากาศแล้วด้วยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรคงเป็นไปไม่ได้พี่คงใช้วิธีในเรื่องของการปรับบท
ค่ะ
อืม
นี่ถ้าถามว่ารู้อะไรล่วงหน้าไหมก็ไม่ได้ทราบอะไรเลย แล้วก็เข้าใจว่าน้องพิงกี้เองก็คงไม่ได้ทราบด้วยเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ เออ
ก่อนวันนั้นก็ยังถ่ายกันอยู่เมื่อวันพุธก็ยังทำงานยังถ่ายกันอยู่เป็นปกติอะค่ะ
ก็ยังทำงานกันอยู่ครับ
แล้วก็
ค่ะ
อันนี้พี่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่า
ค่ะ
น้องๆกับทีมผู้กำกับหรือนักแสดงอะไรก็ยังคุยกันอยู่ว่าคิวต่อไปจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้าใจว่าไม่คงไม่มีใครรู้ตัวก่อน
ก็เท่ากับว่างั้นก็ต้องรอเนาะถ้ามาถ่ายต่อให้จบ
พี่ ตอนนี้ก็คงรอดูสถานการณ์นิดนึงก่อนนะคะ เพราะว่าคือ ต้องเข้าใจว่าพวกพี่เองก็จะไม่ได้มีความรู้ใดๆเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องนี้หรือแม้แต่เรื่องคดีอะไรเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตกลงแล้วน้องจะมีโอกาสได้ประกันตัวออกมาทำงานต่อไหมหรือว่าจะไม่ได้เลยหรืออะไรเงี้ยค่ะเราก็มีอย่างที่คุณเอสบอกเมื่อกี้ว่ามีแผน
อืม ค่ะ อืม อืม
A แผน B ไว้แล้วก็
จ้ะ
แล้ว
รอดู
จริง
ถ้าเกิดในกรณีที่พิงกี้ก็ไม่ทราบกำหนดที่จะได้ออกมาอย่างเงี้ยค่ะเรามีแผนสำรองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะพี่ฉอด
ค่ะตอนนี้ก็ดูเรื่องบทกันอยู่แล้วนะคะอย่างที่เมื่อกี้คุณเอสบอกอะค่ะว่า เราถ่ายบังเอิญโชคดีที่เราค่อยๆถ่ายไล่มาเรื่อยๆพอดีมีสถานการณ์โควิดด้วยอะไรด้วยก็ค่อยๆไล่มาเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็นช่วงท้ายของเรื่องซึ่งมันเป็นจังหวะที่เราสามารถที่จะหาจุด
ๆหาจุดตลก
ให้กับตัวละครตัวนี้ได้โดยไม่เสียหายทั้งหมด
เออ
80 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่
ใช่
ค่ะ
ถ่ายมาทั้งหมดไม่มี
ครับ
จริงๆ
อะไรเสียหาย
จริงๆถ้าเป็นตาม plan เนี่ยมันยังมีฉากไฮไลท์ที่พิงกี้ต้องปล่อยของอะไรที่ยังไม่ได้ถ่ายไหมครับ
อืม
จริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการปล่อยของทั้งเรื่อง
<laughs> มันมีไฮไลท์อะไรของ
คือมันปล่อยมาตั้งแต่ตอนหนึ่งอะครับ
มันปล่อยของมาตั้งแต่ตอนหนึ่งแล้วอะค่ะก็คิดว่า
เออ
เท่าที่ดูเช็คกันแล้วกับทีมงานและเรื่องบทนะคะก็ไม่น่าจะ
อืม
มีความกระทบกระเทือนในเรื่องของความสนุกมากเพราะอย่างที่บอกอะค่ะว่าตั้งแต่ต้นมามันค่อนข้างสมบูรณ์มาแล้ว
เออ
ครับ
ทีนี้แล้ว
แต่ก็คือยังคงความ plan
deadline วันสุดท้ายจะถึงเมื่อไหร่
ถ้าเรารอได้อะค่ะเรารอได้
เมื่อ
อ๋อจริง
รอได้
ไหร่
จริง
เมื่อไหร่
วันสุดท้ายเมื่อไหร่
จริงๆก็คงไม่กี่วันนี้แล้วล่ะค่ะเพราะว่าละครต้อง
ครับ
on air ในอีก
เออ
2 เดือนนี้แล้วพี่เหลือเวลาทำงานน้อยมาก
จริงๆ ช่วงเวลาตั้งแต่เกิดข่าวขึ้นมาหยุดพักหรือว่ากระทบยังไงไปกี่วันยังไงบ้างครับ
ครับ อ๋อในแง่การถ่ายทำยังไม่ได้ถือว่ากระทบนะครับก็ตาม
ค่ะ
breakdown ที่ออกในแต่ละ week ถ่ายทำก็ยังปกติเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็ใช้วิธีว่าจัด
อืม
breakdown เอานะครับก็หลบคิวแล้วก็รอ รอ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 ว่าสุดท้ายจะจบลงยังไงครับแต่ในแง่ของการทำบทเองก็เราก็ทำการบ้านหลังบ้านแล้วว่าอะไรที่มันจะกระทบอะไรที่จะปรับเปลี่ยนได้ไหมหรือบางอันที่มันอาจจะมีแบบบาง sequence เนี่ยมันสมมุติถ้ามันยังถ่ายแล้วแบบ มันฟันหลออยู่อะไรอย่างเงี้ยครับมันยังนั่นปรับแก้ได้ไหม
ค่ะ เออ
ซึ่งตอนเนี้ยเราไม่ห่วงละในส่วนของการแก้ไขปัญหานะครับมีแผนสำรองแล้วส่วนในแง่ของบทเองเนี่ยในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยเผอิญว่ามันก็ มีจุดที่เราสามารถเรียกว่าอะไรอะ ปรับให้มัน ปิดตัวละครได้หรืออะไรได้อย่างเงี้ยครับไปตาม
อืม
sequence ที่วางไว้ได้อยู่พอดีครับ
อืม จริงๆแต่ค่ะ
ก็ ครับก็
ที่สำคัญก็คือเราต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อที่ไม่ให้เสียอรรถรสของ
ค่ะ
ครับ
สำหรับคนดูนะคะก็ต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อคน
เออ ยังไงถ้าเกิดละครเรื่องนี้ on มีหน้าพี่พิงกี้อยู่บนละครแน่นอน
ยังมีค่ะยังมีอยู่ยังมี
มีครับมีครับ
ไม่หายไปไหนแน่นอน
ค่ะตั้งแต่ต้นมาจนกระทั่งถึงตอนช่วงท้าย
ครับผม
อืม
จริงๆ
ตลอดการทำงานของเรื่องนี้พี่พิงกี้ทุ่มเทกับตัวละครนี้ยังไงบ้าง
น้องก็เป็นคนตั้งใจทำงานปกติ
ในความตั้งใจของเขา
ครับ
นะคะคือเอาจริงๆแล้วเนี่ย ดงดอกไม้ก็จะโชคดีที่ได้ทีมนักแสดงนะคะที่
เยอะมากอย่างที่เราเห็นไปใน teaser เมื่อสักครู่ครับ
ซึ่งนักแสดงเยอะมากค่ะแล้วก็ทุกคนก็ทุ่มเททำงานกันเต็มที่มาพิงกี้ก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานอยู่แล้ว
พี่ฉอด
เออ
ด้วยความที่ละครเรื่องเนี้ยคือข่าวของพิงกี้ก็ค่อนข้างจะแรงอะค่ะกลัวจะมีผลอะไรกับคนดูไหมคะเวลาดูละครเรื่องเนี้ยเขาจะมีความรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้หรือกับน้องที่เล่นในเรื่องอะค่ะ
อันนั้นต้องแล้วแต่แล้วค่ะซึ่งในส่วนตัวพี่นะคะพี่ก็รู้สึกว่า คนดูก็คงแยกแยะได้ว่าอะไรตรงไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่างานละครก็คือละครนะคะก็นักแสดงก็คงทำเต็มที่แล้วก็สุดความสามารถแต่ว่าในเรื่องส่วนตัวใดๆนั้นเราก็ไม่อาจไปก้าวล่วงหรือใดๆได้
อืม อันนี้ตั้งแต่เกิด ทำงานมานี่เป็นปัญหาอุปสรรคที่แบบไม่คาดคิดที่สุดไหมคะหรือในการรับมือกับของพวกเราในฐานะผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าเราก็ ในแง่ของการทำงานมันเจอปัญหาเรื่อยๆอยู่แล้วอะครับ
อย่างโควิดตอนนั้นเราก็เจอใช่
โควิดเราก็
<laughs>
ไหมคะ
เจอใช่ไหมครับมีอะไร
ค่ะ
พี
อย่างนี้ก็เคย่เจอ
ทำคอนเสิร์ตแล้วต้องข้ามไปทำอีกปีหนึ่ง
ก็
อืม
หยุดไปปีหนึ่งก็มีมา
มี
จ้ะ
แล้วค่ะก็ค่ะไม่เป็นไรค่ะแยกกันไป
ครับ ก็แก้ปัญหากันไปครับ
challenge ทุกวัน
แยกกันไป
<laughs> โอเคขอบคุณค่
โอเค
ขอบคุณนะ
ครับ
ะ
คะขอบคุณค่ะ